นะไปหาไม่ขัน ไปฮอดไปฮอดไปเอิ้นหากันนะเอิ้นหากันได้ว่า
ต้นนี้นะ
กลุ่มทะบัดเพิงนะแล้วไปทางนี้แต่เฮาบ่ขี่รถจักรไปทางนี้
อืม
แล้วแล้วเอิ้นหากันว่าไปรัดเจอกันทางครบนะพี่เด้อพี่เด้อ
ก็มันมาไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยสองทางติดต่อมนต์ซอเสียงผู้ไทยขอกราบสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คน หลังจากค่อยมาแต่ด่านม่นแล้วก็มาแวนโซนหรือโซนเป็นต้นน้องสาวน้องชายอยู่อันห้วยพระบางนี่ก็แวะกินข้าวเทงอยู่นี่เลยนะทุกคนก็สบายดีได้ปะ
สบายดี
<laughs> แล้วก็สบายดีเด้
สบายดีสบายดี
<laughs> เอออัน
ว้าวอีกเป็ด
<laughs> ได้เพื่อสู่กินนี่นะสู่อ้ายกินนี่นะ
สาหนู
สวานูเออมากินน้ำกันนี่ได้ชุมลุ่มวันเดียวนี้เราได้
เออ สาหนูเสื้อกระแลบไปสี่มือแล้วพยายามมันนี่
สี่มือ
ปัดหากระทึกขึ้นนี่
<laughs> เออคณะชนมันก็ได้ตะกว้างหนึ่งไปเบิ้งเบิ้งมันก่อนปาเตะได้จังมือก้นนี่นะบ่
สองมือ
สองมือ
เออ
เออนอนอยู่นี่บ่
นอนอยู่นี่แหละคนทุกข์คนยาก
คนทุกคนยากนอนอยู่นี่ <laughs> เออคนทุกคนยากเอ็ดพอเลิกกิน
แกงหน่อไม้
สบายดีน้องสาวลาได้นี่ได้
สบายดี อืมแกงหน่อไม้มาง่าย
<laughs> เออไม่ทงลูกไม้ทง
หน่อไม้ยำนี่ก็มีแต่หน่อไม้ถงนั่นแหละเนาะ
<laughs> เออปุ๊ลูกไม้นี่ก็ดีเนาะ <laughs> เฮ็ดแซ่บๆเด้อ
เออ
<laughs>
แซ่บ
มาจบเมื่อกี้กับพี่น้อง
เอ็นั่นเลยว่าอันมีดอกไฟใส่แสงโซลาร์เซลล์บ่
อืมใส่แสงโซลาร์เซลล์
นั่น
สิเลยซะ
พ่นอยู่เทงจาน
อ๋อ
เอามานึ่งกลางคืนมาเอามานึ่ง
<laughs> อืม
มีกระด้ามไฟขึ้นแล้วนะ
ปาเตะก็ก่อนเอาเหล้าอืมไปเบิ่งผู้นี้ได้หลายนะน้องชายนี่ได้หลายผู้นั้นน่ะเอ้ยเพิ่นขายแล้วผู้นี้จะหลายเลย <laughs> พี่นอนอยู่เทงกระต๊อบน้อยนี่ได้จังมือละออกมานะน้องเพอ
ได้สองมื้อนี้แหละ
สองมือแล้วจังมือจังเฮาซะ
เอามาอื่น
เฮามาเอิ้น
คุณจะเฮาเลย
เฮ็ดกินเพื่อว่า
สวนหนู
สวานูเฮ็ดแซ่บๆเด้อไปกินน้ำกันเด้อ <laughs> ลุงบ่ได้มาจักเธอนะต้มสวานู ก้นมันตะมันอยู่แตะดงพี่เลยแต่ไหอยู่หน้าห้วยพระบางมีมีเหอหน้าดอกมีแต่ไหแต่โซนแต่ซื้อนั่นแหละก้นจะแล้วแล้วบ่หรือยังเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ยเคิงหากันตามันเออหากันขายมันเท่าเดียวนะที
ท่านได้เคิงซ้ำเนาะ
อืม
สักกะขายเท่านึง
เที่ยวที่สองแล้วมั้ง
ได้เท่าเลยล่ะ
ก็ได้สามล้าน
ก็ได้เงินสามล้านอันขายอีโงดนี้แหละเป็นงวดที่สองเนาะ
อืมหมด
งวดนี้ได้อยู่แล้วสี่บ่
เออแต่ว่าได้อยู่ทหาร
อ่านได้สี่ล้านนะสองสามเจ็ดแผ่นเจ็ดแผ่นบอนตะพุ้นและโซนนะบ่
อืมพุ้นและกกไม้กันเอเด้นะจ๊ะ
พุมันป่าหญ้าควายโอนคังอยู่นี่หญ้าอันคนลาวเอิ้นหญ้าควายโอน
คนไทยสองยาดูนะ
หญ้าคอมมิวนิสต์ <laughs> ไทยเพิ่นเอิ้นหญ้าคอมมิวนิสต์ลาวเอิ้นหญ้าควายโอนจ้อยซ้ำบ่หญ้าควายโอนพุ่น
เจ็บท้อง
<laughs>
ควาย
ลูกผมเป็นมานำจักคนเลย
เอาขึ้นมาเมื่อนั้นแหละลงไปส่งห้องเฮนนั่นแหละ
เออเขาเฮาเห็นนี่เลย
ขึ้นมาขึ้นมาสองคนบักหำกับอีลา
ลูกน้องนี่เด้ <laughs> ลูกน้องสิมือปืนจะบ่เว้าแล้วนี่จะเนาะจำดินมีสัญญาณบ่อยู่นี่นะ
บ่มี
เอาดินไปเลยซะโลดไว
เกมนี่เกมบ่ได้ใช้
ดินเกมโลดไวบ่
อืม
เออ
บ่อนนี่ก็มีบ่อน
เก๊กรอจักบาทเด้ <laughs> จะคือจะคือนุ่มเขมรจักน้อยได้ทรงผมนี่ <laughs> ทรงผมคักแล้ว ซื้อนั่นเลยว่าตัวนั้น
ซื้อก่อน
ซื้อก้อนบ่เออเท่าก้อนจักปีแล้ว
เพิ่นบ่กี้จะได้นำบ่เนาะ
จักปีแล้ววะอายุนะ
สิบห้า
สิบห้าย่าห้องเลิกโรงเรียน
มหนึ่ง
ย่ามหนึ่งย่าแล้วเนาะ
อย่าง
อืมเฮ็ดมันแซ่บๆเด้อเด้อเฮ็ดกินนะกินข้าวนำกันนี่ปาดได้คู่มือบ่เพิ่นเชื่อหนูนะ
อยากได้มาเลยนะ
<laughs> อย่าว่าละได้เม่นนะ
ซื้อได้หลายทิศเลยเด้อ
มักลาได้เม่นตลอดนะ
ซื้อตะหึงหาก็ได้มื้อนี้แหละ
มันเคยได้เม่นมากินมันต้นนี่นะ
โอ้ยไม่ได้ฮอนเวลาไปฝึกจัง
มันเฟิกบ่
ทำมากเลย
โกงมาเท่าแห่โอ้ปลาเซอร์แล้วบ่เขาเบอร์นะ
เสื้อเลย
เออเห็ดกระด้างพร้อม
กระด้างซื้อเห็ดกระด้างพร้อม
<laughs> แกะในมาโทเสื้อน้ำ
แกนั่นมาโทษซะนำ
เชื่อมันแก้วนะ
แก้วอยู่ผู้อยู่กระตาผู้เชื่อบ่
ยหมกนี่
เออเอามา
หมกมันแก้วก่อนบัด เสื้อประเดะ
เละ
ไปหาในคัน ไปก็ เล่าให้แข็งแห้ง เราได้ไปด่าน
เราอยู่ไส เราอยู่อยู่ไสกว่าเดี๋ยวนี้
ละเมอแล้ว
มาเฮิรนแล้วบ่ได้
เราต้อง
แมนแต่บัดเพิ่งสี่คนเขาหุ่นมา
เขาขึ้นมาหา
แมนก็เลยกับเลยพากันไปลัดกับบักลาได้ไปลัดหา
เอ อแต่ ต่างหูจักว่าเขาจะขึ้นมาพอแห้งแล้ว
เอากระโทษเชื่อกันกับพ่อบ้านอยู่
เออ
เพราะว่าจะเห็นนะนะมันเป็นเลยสภาพเราอยู่นะไปฮอดผัด เอิ้นหากันนะ เฮากับไทวัดเพิ่งเอิ้นหากัน เอิ้นหาแล้วผัด เล่าผัดหานบาดนี้นะ เล่าหานผัดไทวัดเพิ่งอยู่เคอเฮาผัดขี่รถจักรอ้อมไปทางเช่นนั้น ไปถามมึงอมผู้เห็นนั้นไปถามมัน ผ่านอมผู้เห็นนั่น มันละพาไป พาไปผัดเข่าผัดผ้ามาแล้ว
อืม
ก็เลยไปท่าน YouTube พุ้นไปท่าน YouTube มันด่าน แล้วก็เล่ากับ หาบเคิงสองหาบพุ <laughs> หาบเคิงสองหาบลูกตุ้งตีงใช่ เมื่อแล้ว ก็เลยวะ บ่อยู่เลยวะเมื่อแหวพุ่นแหละ ถึง เขาพังสีพุ่นแล้ววะเมื่อหากินข้าวอยู่พุ่นแล้ววะ
ไม่ได้เข้าแบบเบ้เลยบอกเขาวิ่ง
จ้ะ
วิธีเอาตัวรอดมันหลาย
ไป
ไม่คัน
อือ
สังเกตเบิ่งบ่
ไปสังเกตเบิ่งนั่นนะ
อ๋อ
อืม
มาแล้วพูดกัน
มะปองกิ้วมะเพลอเล่าก็หากิน
เอามาเข้าเนาะคุณ
มะไหมมะเตาะเผลอเล่าก็หากิน
เคยจะมักกินแกงนะ เอาแกงสู้กินไปได้ไง
แกงแกงไม้ดองนะ
แกงไม้ทุกก็ตายนี่นะ
โย
ฮะ
ผมก็ตายแล้วล่ะ
โหพอเลยไฟพวกกระดอง
แกงลูกไม้ทง
กับให้มันบอนเบากินข้าวกับเบอร์มื้อนี้เฮ้ย
มากลมันน้ำเข้าบ่
ข้าวกับแกงไม้ทุกก็ตายวะ
ฮะ
มากลมันน้ำ
แทนสลัดนี่เด็กอยู่ตรง
บ่ได้
ฮะ
อย่างเอิ้นเด้อที่ล้างเอิ้นนะจะเป็นข้าวเขา
เอ๊ะก็ซะ มันเด่นไปเชียว
นี่นะน้องผู้ทีดก้อยนี่นะนะบอกว่ามันซ้ำกับผู้ตัดเขิงนี่
โอ้จนจบ
ยังไง
ปอ
อายเด้
แล้วง่ายดิ
โต โพดกะละกะโลดจะม่นปึงเส
ตั้งงอง
อืมเมาอะไรก็ลองอายแล้ว
กินดีอยู่ดีย่าอะไรกินดีอยู่ดี
ตั้งมันตุย มันเอ้ากะหาดีไม่ได้แล้วตุยตุยเลย ตุยพี่ดีเพิ่นยองจ้อยโซ่โพโตกะสัง
ลอดไปหน่อยนึงพอได้แห้ง
ตุยพี่เนี่ยนี้แหละจันโผเลี้ยงดีแหละนี่
เดี๋ยวโล
พาลูกพาเมจ้อยกะ
โอ้ยาในกระเป๋าเงินแต่จะ พื้นบ้านเชื่อบ้านถ้าเยอะเอ็ดเลยเด้บ้าน
ฮะ
โต๊ะ ญาติของเงินนะ
ยาน้ำทองเงินนะ
ย่อเชื่อเอิกปดเอิกปด
สิเลยย่อมึงได้กว่า
เชื่อไม่ได้
หนักแท้บ่นี้ ปอตหนักสูงสิ
โทรศัพท์ เอายามันรูดเถอะเนาะ
แต่เก้าล้านเลย
เป้
เออ
หน้าโทรศัพท์เราอยู่
น้องสาวผู้ทิศค่อย
เอามาได้ไหม
เห็นแล้ว
มาตัวเอง
จื้อบ่คุณจะปีละอายุนะ
ไม่ซื้อแล้ว
แล้วได้สุกแล้วได้
มีจื้อแล้วโตแล้วจื้อ
จื้อช้ำ ชุกลา
สุกแล้ว
เลนี่น้องสาวล้าน
ยับ
นั่นก็น้องชายล้าน
เข้าเร็วเร็ว
เฮ้อ
ยับไปทางโลก มันนี่แล้วมันเป็นแดด
เฮ้อแม่แก้วมา
ไปเอาซาดมาดูก่อนเอามาต่อกันได้ไหม
ได้อยู่ใช้
อยู่รถเด้
ตั้งอยู่หำไปเลย
โอ้ยไปปูบนนอนเชื่อเลย เอ้ยเอามามันมันแห้ง
ซีมมาก่อนแล้วเอา
ยินบ่
เพิ่นเอิ้นเอาสามีเพิ่นเลยเนาะ
เอาติ๊บข้าวมาได้เอาตีนป้าเบ้
นี่ ก็
เฮาก็ยังกินได้
เอาส้มป่ามาเลยเด้อ มัมนั่นเอามารถส้มแล้วเขาจำหลายคนในนี้นะมดพี่เนาะ
สุดยอดเลย นี่ ทั้งมัมทั้งส้ม
ไปมันก็ลีก็น้ำพวกแล้ว
เป็นมา
น้ำพ่อ
เอามาหมดนะพี่เลิกกันดิ ได้ได้บาทนี่ได้มาคบกัน
ไปเขื่อนเฮาทั้งเลย
เอาเชื่อไปเขา
เอาหันแหละ
ถึงเขาที่เลยละเฮาด้วยนะเอา
นี่
เขา หมดนี่
หมดเอ้ยหมดหนองชุมลุ่มใครแต่ลุงบานมีมาเนาะ
ที่ได้เรามาสิ นั่นคำนี้เลยนะ
อยู่ในเทงหันได้
เอา
อยู่ในเทงมันจักมันมาก
เออ
มันจักนั่นแหละเนาะ
รู้จักนั่นแหละ
อ่ะมาพอดีเพิ่นนะบ่
ผู้เดียวเห็นหนังฮะสนมละ
ชมสวน
มีจอดให้
ฮะ
ป่าใหญ่นะบ่
มีจอดทำอย่างนี้เลย
ถามนั่นแหละ
อยู่แล้วแต่นี้
ปลาน้อย
มาคนมั่นบ่
ปลาหนู
บ่
ปลาน้ำปลาน้ำ
ว่า
ขวานำ
สวาหนู
อยู่เพื่ออย่างนี้ อยู่เพื่อขาวๆเนาะ
นี่
หนูตาบอด
หนูตาบอด
ตึงบอกแกงไว้
ลูกแม่นายพาน หนูมันจะข่าวไว้พี่ป้าแล้วแม่นายพาน
แล้วจึงว่าตาหัวหน้าลึกแท้
เนี่ยละ
แม่มันจะไปเชื่อเลย
หนูไปลงวัน
หนูตาบอด
อืม
หัวหน้าได้หนูตาบอด
มาไปโซ่มันนั้นจะเจ็บตู
อืม
หนูวาย สักตัวอ่ะเฮ้ย
แปด
อืม กระจอน
หนูว่า
ขายเป็นสองตัว โอ้บอกเถิงเถิงตัวสองห้าพันกีบ
ตัวสองห้าพัน
อืม อ่ะที่ได้อ่ะ
โอ้กี่สิบเอาสองห้าพันเลย
มันจะเฮาก้อยกิน
ดีกว่าเขาขายตัวสามสิบนะ
ยกมาเมื่อเขาแทงกินข้าวเขา
อืม
อืม
แต่มันหมดก็
อืม
อืม
เข้าผมกินกว่า
เข้าห้อง
อืมข้าวของน้องเพอเป็นจะแซ่บนะ
ข่าวคักเลยเนาะเข้าไปเลย
อ่า อ่า
ของงั้น
เอาไป
เข้าเข้ากลางวะ
มุด แจกมาดงโทษ
เข้า
เข้า
แล้วก็แซ่บ
งั้นเข้าเปลือกกับขาวจุด
เข้ากับข่าวมัน
ที่โลกกินแห้งเป็นแต่แซ่บนะ
อืม
เข้า
อืม
อืม
มึงในประกล่องเลยเนาะ
แซ่บเนื้อเฮาฝีมือเฮาเฮ็ดเอง
ต้มแซ่บ
ชวนพี่น้องกินข้าวนำได้
มามาพี่น้องมามา
มาพ่อแม่พี่น้องกินข้าวเด้อกินข้าว
มามา
อืม
มาง่าย
<laughs> กินข้าวชุมลุ่มกัน อยู่โซนมัน
มันตังนี่
<laughs>
จะได้บอกเอา
กินข้าวจะอิ่มแล้วเนาะ
จะได้บอกเอา
คือโหคักแท้
โยเบ
เยอะจะกินไม่กินไม่แต่ว่าโทษเราพี่น้องนะ
เริ่ม อืม
เราสบายดี เอฟ ซี เลย
อืม
สบายเลยถ้ามึงนั่งเล่าแล้ว
<laughs> แซ่บจุบเจอแต่แกงลูกไม้ก็แซ่บมันสวาหนูก็แซ่บ
ปั๊บคลิปเลย
อืม
มันสวาเท่าน้ำกันยังแซ่บไม่ใช่
อืม
มาก็หยองเอาเนาะ อะไรไม่ได้กินแล้วนะ
เนาะ
ยองตะเมบ
มีน้องผัดเพิ่นเพิ่นกี่ครั้งได้กินนะ
อืม หยองมาให้แล้ว
สวาสวาน้ำมันนึงก็แซ่บบ่ไม่เห็นนะ
เช้าเช้าเนี่ย โชคดีนะเจ้า
อืม
ก็จะเอากันมาฮะกับลูกดังไฟเขาเช้า
ปอ
หนาว
โตปะ
เอากันได้สิบปีฮะกับลูกดังไฟเขาเช้า
บุญมั้งเออ
เพื่อลูกดังนะ
บุญมันเฮ้านะ
อืม
ลูกดังเช้า
บุญนะ
บุญแม่
ลุกแล้วร้องเพลงนี่แหละ
บุญนี่
เราได้เลย
ร้องเพลงลุกเลย
บุญคือได้จาน
อืม
จักบุญจักแบบ
บาปเลย
มันไม่ได้หนาวมันนะ
เป็นหวนเหรอ
อืม
ยันผ้าเอาทิม
กุ้งบ่
อืมกุ้งมางั้น ก็คือว่าหนาวให้มันงั้น
อืม เชื่อชมพอดี เชื่อน้อยก็พอดีเชื่อหลายก็พอดีแซ่บคือเก่า
มามีก็เลย มามี
ถึงรถอื้อนะ
อยากมานั่นบ่
อืม
มันจะไปชื่อ
ไป มาแต่ด่านม่นพุ่นนะ
อืม
ไปหาในขัน ไปฮอดไป
เห็นบ่
ไปฮอดไปเอิ้นหากันนะ เอิ้นหากันแบบว่า
ต้นนี้นะ
กลุ่มธรรมะเพิงนะแล้วไปทางนี้แต่เฮาบ่ขี่รถจักรไปทางนี้
อื
แล้วแล้วเอิ้นหากันว่าไปรัดเสื้อกันทางครบนะ พี่เด้อพี่เด้อ
ก็มันมากไปเถอะ
เฮ้ยเฮ้ย
มา
ฟาด
ยังไม่เมื่ออยู่บ่
ฟาดมันห่านก้อนบาดนี้นะนะ
ไอ้นายคันนะ
<laughs> เออ ในการห่านก้อนห่านก้อนก็เลยอัน ซุ่มทะบัดเพิ่งนะกับ แม่นแล้วได้นะเดี๋ยวเขาก็แล่นไปเซอร์นะแล้ว
อืม
เขาเราพาไปตู้ผลก้อนก็เลย ซุมเฮากับขี่รถจักรลัดทางไป ขึ้นไปตู้อี ก็เลยเห็นเล่าห้าปยุกตุกตุ้ยเครื่องเต็ม
เห็นบ่ทง ถกมันเห็ดนั่นนะ
ดอกเนื้อปีมัน
เห็นนั่นแหละ
เขาว่าสามที่เป่าทุก
ดอกหนูเล่า
ดอกเล่าดอกในคอยโอนนะ
ดอกหนูเล่า
เต็มกระต้าเพิ่นสานเอง
อืม
กระต้ากับจักไม้เพิ่นเลยแล้วเพิ่นเอาไปสานนะก็ดิ
บ้านสร้างก็สร้างเป็น
เฮ้ยมันไปจะเฮิงคำยักษ์ไปซะ
อืม
มันกิน
เดิน
จักนั่นแหละ
ข้าวใช่กันเนาะ
ไปหา
หูจอกมันเขาว่ามันตายคนเขาว่ามันเหม็น
อืม
เขาเลิก
ผู้ใดก็ว่าเมื่อไปผู้เห็นเอาไปกินเพราะกินงูเขาอันนั้นเลยนอกคน
อืม
ผู้ใดก็ว่าขึ้นเหม็นแล้วแหละขึ้นเหม็น
เออว่าตาย
อืม
ค่อยค่อยบอกให้เขา
อีง่ายเพิ่นในดิ้งนี่ก็ว่าในดิ้งนี่ก็
บ้านเพิ่ง
มันมันอึด
ว่า
บ่
เข้า
อืม
ค่อยว่าเออไปหาเถอะเด้อแต่บ้านค่อยเห็นเราเถอะเขาเด้อเถอะ
ข้าวกินมันแห้งหลายกว่าอยู่บ้านอีกเลย
เลย เขาเฮอบ่
อืม
มีเฮือมันเกิดหาวแล้วเนาะทับหมดตูบนะหมดเทงนะหมดนะ
จักแล้วเนี่ยมันมีจักรักมันนู้
จังว่า
อึดกว่าเขา
ต้มเห็ดกระด้างเห็นอยู่ในหันเจอ
อืม
อืม
กับมะปองกิ้วมะไม้มะเตาะเพื่อเราก็กินเรา
มันปกติเพิ่งมีน้ำอยู่
จักมา
มะปองปิ้วดงนั่นน่ะเด้
มันเต้าดง
มันเป็นข้อเป็นข้อคือมะปองปิ้วนี่ได้
เออมามามาที่มันอ่อน
อืม
มันปีเบอร์เริ่มนั้นนะกินไปเนาะ
กินไปนั่นนั้นแหละ มะโมงอันได้กลางด่านนะมะโมงอัน ที่แมงวันนั้นนะ แล้วแห้งมักนั่นนะ
กินนะเลย
เรากินไปหมดนะ
ถามในขันสองเนี่ย
<laughs> กินไปหมด
ในขันสองว่า สี่ห้าตัว
ผมนึกว่าแรกกับตัวนึง
ปิดตัวหนึ่งซีมบ้างน้ำเพลินตัวหนึ่ง ขมปะเลย
กินไหมกินให้มันถึง
ไม่รู้เขาเอามือบ่
เขาเมื่อแล้วเขาผ้าเมื่อแล้ว
อืม
ฮอดบัด ยันบอกจะฮอดบัดตะเพิงแล้วปั่น
เอ้ยน้องก็มีบ่
มี
เขาก็มาหาเนาะ
มีมีผู้สนใจนะนะ
ลูกเออครับมันสนใจ
ตอนนี้มันนี่หกแล้วเนาะ
เขา เขาเขาไปนั่มลูก
มาแล้ว
เรามาสำรวจโกดกากันพอบ้านทั้งผีได้โทรมือ พอบ้านเลี้ยวนะโทรไปเซอร์พอบ้านบัดตะเพิง
อืม
อืม
เราเห็นแล้วนอกก็ เพื่อเขามาเอาเขาจะมาว่านนี่พระข้าประสู้เด้ ประสู้อันธรรมตะเพิงท่าน เราก็ไปประสู้คือกันว่านกัน ก็เลยนัดกันว่ามื้อนี้
ตัวก็ไปไปสู่บ้าน
ไป
สู่บ่ดอนนะ
อืม
ถ้าไปนั่งน้อย
อืม
ถ้ามันเพิ่งไปหาตัวเขาพวก
ไปแล้ว พี่น้องเบิ้งเม่
อืม
อืมเขาเอ็ดบัตเซิร์นเด้
เอ็ดบัชูนพวกนี้
แป้งนั้นแล้วแล้วก็เขาก็ห้าบัตเซิร์น
อืม
อืม ทางเรือเอ็ดบัชูน
อ้าวนี่
อื
ทางมี
ม
เขากินข้าวแบบเนี้ย พอเส้นกันยังอิ่ม
อิ่มไว้
ข้าวปุ้นน่ะเคย ข้าวปุ้นน่ะอารมณ์
กินไหม
อืม
มัน มันหลายจะตามกินให้
เขาอยู่ไหอยู่โซนแซ่บแซ่บ
อืม
บอกกูมาแล้วก็เฮ็ดบ่
แซ่บเป็นแซ่บเลย
พระอาจารย์เฮ็ดบ่
นะ
เฮ้ยเริ่ม
มัดเขา
อืมหมดมันกวดกูแนวเขาก็เบิด
เข้ากันหมด
ตีบอลลูกน้องเจ้านี่ตีบอลแล้ว
เบิดกันยังน้อยหนึ่งอิ่มอยู่ดอก
ข้าวปุ้นเด้อพี่น้อง
อืม ทุดก้นรถบ่
อืมตัดก้นเลย
เขาปุ้นถึงเฮาอีบ้าน อันโล
ปลาเน่นห้าโลบอกสี่โล
สี่
อาศัยลูกก็ไม่ได้ย้อนเลยเอามันมา
มาผ่านบอลยังไปนะไหม ยังไปปุ๊บ
ลงคิดฉันอยากลงคิดอันนี้ก็
ลืม
บ้านนี้ก็กินข้าวกันแล้วแล้วทุกคนนะ พักผ่อนเพื่อพักผ่อนมั่นแล้วบ้านนี้กัน ฮะ ไปหาเฮ็ดเวะเมื่อละบ้านนี้ก็ดิ มึงลาก็ไปเฮ็ดเวะเลย
ไปนี่แล้วมัน
ไป
ตาไอ้มือสิ
เออ
ตาส่งข้าง
เมื่อแล้วได้สบานนี่ได้คุณได้ซะ
เออไปเอ็ดเวคือกันชนะแต่ตีตีนมือบ้าน
เออ
เจอเจอขี้ฝุ่นเลย ขี้ฝุ่นเด้คน น้ำหนักหลายใช่ปะมันมัน มันตุ้ยมันมันคิดรถ เน้นลงน้ำลงขี้นะมึงล่ามันมาจม เจ้าน่ะมันตุ้ยเลยว่ารถคิด
ยกล้อบ่
ยกล้อเลย
ช้อนโผล่เพิ่นยกล้อ
ตักเลยเด้อ
หามาโทแห่นี่แหละเมื่อกินทุกคน หามาโทแห่เมื่อกินเมงอยู่เฮิรน มาฮอนนี้ก็สิได้กลับเมื่อวานและ สุดท้ายก็ขอขอบอกขอบใจนำพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทั้งหลายที่เข้ามาติดตามรับชม ก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งขอโชคเข้าหมานให้ร่ำให้รวย สุขคู่สู่คนสบายดี